สวัสดีค่ะพบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะที่ช่อง FordBySuptang ค่ะ วันนี้แตงพามาชมนะคะรถ EVEREST นะคะตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะสีขาวมุกค่ะสวยมากๆเลยพร้อมติดชุดแต่งตัวใหม่นะคะตัวนี้เป็นรุ่นไรเดอร์นะคะเดี๋ยวแตงพาชมกันค่ะว่าชุดแต่งตัวนี้นะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะแล้วก็สวยแค่ไหนค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะเริ่มที่ด้านหน้านะคะกระจังหน้าค่ะนี่ดีไซน์ใหม่ค่ะลูกค้าสังเกตอะไรไหมเอ่ยนี่ค่ะเป็นดีไซน์แบบใหม่เลยนะคะ ลูกค้ามาดูมุมนี่ค่ะ นี่นะคะเขาจะมีลำดับนะคะมีมิตินะเห็นไหม นี่เป็นสีดำเงานะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นโลโก้แบบใหม่เลยนะคะนี่แต่ยังไม่เคยติดตัวนี้มาก่อนเลยนะอันนี้เป็นคันแรกเลยนะคะก็เป็นลายหน้าแบบหุ่นยนต์ละกัน สวยไหมคะน่าจะมีถูกใจใครหลายๆคนบ้างนะคะที่อยากได้ความแปลกใหม่นะคะ นี่ค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะก็จะนี่ค่ะเดินมาถึงตรงนี้นะคะ เป็นดีไซน์ใหม่เช่นกันค่ะไม่เคยมีลายแบบนี้ออกมานะคะจะสลักคำว่า EVEREST ค่ะทั้งสองด้านเลยนะคะอันนี้แตงเปิดไฟให้ดูนะคะไฟเขานะคะก็จะเป็นสีขาวออกตามรูนะคะแบบนี้เลย นี่ค่ะ ต่อมากันเลยนะคะตัวกันชนค่ะกันชนรุ่นไรเดอร์ของเราค่ะนี่ตรงแคร้งนะคะก็จะเป็นสีดำเงานะคะนี่ค่ะสลักโลโก้ไรเดอร์นะคะแล้วก็จะมีไฟตรงนี้ค่ะ detail ตรงนี้ไฟสีขาวออกมาเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะตัดด้วยสีดำเงานะคะถ้าลูกค้าตัวรถนะเป็นสีอื่นๆนะคะก็จะเป็นสีตัวรถเช่นกันนะคะยกตัวอย่างเช่นสีน้ำเงินนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีมิติตัดด้วยสีเทานะคะแบบนี้ค่ะตามสเปคแบบนี้เลยไม่ต้องห่วงเลยนะคะเว้นรูเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะสามารถใช้งานเซ็นเซอร์ได้ปกติเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมฝั่งด้านนี้กันต่อนะคะจะเป็นในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะคะจะได้ดีไซน์แบบใหม่เช่นกันค่ะจะเป็นสีดำเงานะคะแล้วก็จะเป็นสไตล์เหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดแต่งตัวใหม่นะต่อมาค่ะพาชมที่ล้อแม็กแล้วก็ยางกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าสั่งติดตั้งนะคะเป็นล้อแม็กนะคะของ Oasis นะคะตัวนี้นะคะเป็นลายสีนะคะแบบสีบรอนซ์น้ำตาลนะคะนี่ค่ะมาดูใกล้ๆได้เลยนะคะจะมีความเล่นแสงเงาๆด้วยนะคะ เรามีหลากหลายให้เลือกเลยค่ะลายล้อนะคะสามารถขอลายเลือกได้เลยนะและในส่วนของยางเนี่ยค่ะก็ติดตั้งเป็นของแลนโซ่นะคะ ตัวนี้หน้ายางนะสวยมากๆเลยค่ะ ขนาดยางเขานะคะก็จะอยู่ที่ 265/50 นะคะ R20 นะคะ ตัวนี้เป็นล้อ 20 นะคะ ก็จะเป็นไซส์เดิมนะคะของรุ่นสปอร์ตเขาเลยค่ะ ก็จะเป็นล้อ 20 ตามเดิมนะคะ อันนี้ก็ turn เปลี่ยนนะคะ ตัวเดิมไปเรียบร้อยค่ะ ได้เป็นยางแม็กแต่งตัวใหม่นะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ในส่วนของคิ้วล้อด้านหลังนะคะ ก็ดีไซน์เป็นแบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของด้านหลังกันเลยค่ะ ชุดแต่งของเขานะคะ ประกอบไปด้วยสเกิร์ตหน้านะคะ สเกิร์ตหลังค่ะ สปอยเลอร์ แล้วก็มีคาดเอวนะคะ ตรงนี้เรียกคาดเอวค่ะ แล้วก็กระจังหน้าที่พาชมเมื่อตอนแรกนะคะ มาเดี๋ยวมาไล่รายละเอียดกันเลยค่ะสำหรับตัวสปอยเลอร์นะคะนี่ จะเป็นสีดำเงาค่ะตรงนี้นะคะ ครอบไปเลยนะคะ ครอบสปอยเลอร์เดิมของตัวรถนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นนะคะ ทำเว้านะคะทำโค้งอะไรให้นะคะ ไม่บดบังนะคะ นี่ตัวไฟดวงที่3ของเราไม่บดบังแน่นอนค่ะ ใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ในส่วนของค่าตรงกลางตรงนี้นะคะ อยากให้มาดูมุมสังนิดนึงนะมิติของเขาทำดีมากๆเลยค่ะเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ เอาดูเท่มากยิ่งขึ้นเลยค่ะนี่ค่ะ ชิ้นครอบของเขานี่สีดำเงาค่ะ แล้วก็เว้นโลโก้ฟอร์ดตรงนี้ค่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ สวยมากแบบแหลมๆออกมานะคะ ต่อมานะคะนี่ สเกิร์ตหลังค่ะ นี่ค่ะ สลักโลโก้นะสลักตัวรุ่นนะคะ มาให้พร้อมเลยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นสไตล์แบบเหมือนหลอกหลอกท่อคู่นะคะมองไกลๆนึกว่าเป็นท่อคู่สองข้างนะคะนี่ก็คือเป็นชุดแต่งของเขาดีไซน์แบบนี้นะคะ มีสลับสีเทาสลับสีดำเงานะคะโอ้รายละเอียดดีมากๆค่ะอันนี้ดีไซน์นะคะ แครงนะคะ ครอบเข้าไปนะคะ นี่มาดูฝั่งทางนี้กันบ้างค่ะ นี่ค่ะดีไซน์ของเจ้ารุ่นสปอร์ตนะคะคันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะคะถ้าสีพิเศษนะคะ อย่างสีขาวมุกคันนี้นะคะบวกเพิ่ม 12,000 บาทค่ะ และแน่นอนค่ะแตงมีโปรส่วนลดนะคะ หรือถ้าใครอยากจะแต่งแบบนี้ค่ะ ก็จัดโปรชุดแต่งไปได้เลยนะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะคันนี้นะคะเป็น 6 ออโต้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะสำหรับคันนี้นะคะออปชั่นของเขานะคะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาเพียงพอต่อการใช้งานของลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นระดับรุ่นกลางนะคะ ซึ่งรุ่นเริ่มต้นนะคะ ก็คือรุ่น Trend นะคะ แล้วก็มีรุ่นสปอร์ตค่ะ แล้วก็มีสปอร์ตบวกแพ็กเกจเสริมนะคะ แล้วก็คราวนี้จะเป็นรุ่นไทเทเนียมพัทเลย ประกอบไปด้วยขับ 2 ขับ 4 นะคะ แล้วก็จะมีตัว EVEREST Wildtrak ค่ะ แล้วก็สูงที่สุดเลยก็คือจะเป็น EVEREST Platinum นะ ลูกค้าท่านใดกำลังสนใจรุ่นไหนอยู่เกรดรุ่นไหนอะค่ะ สามารถปรึกษาแตงได้เลยนะคะ แต่ว่าคันนี้รุ่นสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวแตงพาชมภายในกันนิดนึง ดูกันเลย นี่ค่ะ detail ของเขานะคะในรุ่นสปอร์ตนะคะราวหลังคาสีดำค่ะ ตัวด้ามมือจับสีดำค่ะ หูกระจกสีดำค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะจะเน้นเป็นสีตัดดำเงานะคะเพิ่มความสปอร์ตค่ะให้กับตัวรถนี่ค่ะรวมถึงตัวแก้มตรงนี้นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวอะคริลิกฝากระโปรงหน้าก็มีมาในรุ่นนะคะ เป็นเฉพาะรุ่นสปอร์ตเลยนี่ค่ะ สำหรับภายในของเจ้ารุ่นสปอร์ตนะคะ ก็ดีไซน์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาดูด้านหลังกันนิดนึง นี่ค่ะผู้โดยสารตอนหลัง สวยมากๆเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับชุดแต่งตัวใหม่ของเราค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ เป็นสาวกตัวเดิมนะคะวิกเตอร์นะคะ สนใจก็สามารถทักมาหาแตงได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้แตงมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ แตงมีโปรรถในสต็อกเท่านั้นนะคะ มีสีจำกัดค่ะ จะมีสีดำค่ะ สีเทาค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ 3สีนี้นะคะ แตงให้โปรส่วนลดจุกๆไปเลยค่ะที่ 100,000 บาทนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบแต่งนะคะ ก็สามารถนำส่วนลดนะคะ แบ่งไปแต่งได้นะคะแล้วก็ยังเหลือส่วนลดช่วยดาวได้อีกนะคะ ถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วยังงงนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามแตงก่อนได้เลยค่ะ ที่ QR code ดีค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0835440099 ได้เลยนะคะ ยังไงทักมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามแตงนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้แตงด้วยนะคะ งานวันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรุ่นไหนอยู่อย่าลืมทักแตงมานะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย